อืม
อ้าวพี่ต้น โอ้โหพี่ หาตั้งนานมาหลบอยู่ร้านแปะนี่เอง
แกไปไหนมา ถือของมาเยอะแยะไปหมดเลย
เอ้า โหนี่พี่ฉันก็ไปซื้อพวกเสื้อผ้าแบรนด์เนมมาดิพี่นี่เล็กอย่างนะพี่วันนี้เนี่ยฉันเนี่ยไปกินอาหารญี่ปุ่นมาด้วยพี่ราคาเนี่ยเป็นหมื่นเลยนะ
ตั้งแต่แกถูกหวยมาเนี่ยแกใช้เงินอย่างเดียวเลยนะ ทำไมไม่เก็บไว้มั่งวะฮะ
โอ้พี่เงินมันมีเนี่ยจะเก็บไว้ทำไมนี่พี่ก็ต้องใช้บ้างเนี่ยนี่ความสุขผมทั้งนั้นเลยนะพี่
โอ้
โอ้โห
นี่เกม ร้อยวันพันปีเนี่ยฉันไม่เคยเห็นแกมีแฟนเลยนะ วันนี้จะเปิดตัวเลยใช่ไหม
นี่ วงแฟนที่ไหนกันล่ะพี่ พี่ฉันแค่จ้างมา entertain ฉันเฉย
ไอ้เกมนี่แกจ้างมาเหรอ
อ้าวอาต้องกาแฟของปกลือมาเรียว
อ่ะ ขอบคุณนะแปะ
จ้าฮ่า
อืม
อ้าวพี่ต้น โอ้โหพี่ หาตั้งนานมาหลบอยู่ร้านแปะนี่เอง
แกไปไหนมา ถือของมาเยอะแยะไปหมดเลย
เอ้า โหนี่พี่ฉันก็ไปซื้อพวกเสื้อผ้าแบรนด์เนมมาดิพี่นี่เล็กอย่างนะพี่วันนี้เนี่ยฉันเนี่ยไปกินอาหารญี่ปุ่นมาด้วยพี่ราคาเนี่ยเป็นหมื่นเลยนะ พี่เห็นสีผมใช่ไหมนี่ฉันทำมาเป็นพัน
เกม ตั้งแต่แกถูกหวยมาเนี่ยแกใช้เงินอย่างเดียวเลยนะ ทำไมไม่เก็บไว้มั่งวะฮะ
โอ้พี่เงินมันมีเนี่ยจะเก็บไว้ทำไมนี่พี่ก็ต้องใช้บ้างเนี่ยนี่ความสุขผมทั้งนั้นเลยนะพี่
โอ้
โอ้โห
เว้ยนี่อาเกม ลือถูกหวยรางวัลที่หนึ่งแค่ใบเดียวน่ะ ลือคิดว่าเงินที่ถูกมันจะไม่หมดไปมั่งหรือไงฮะอาเกม
นี่แปะอย่างแปะเนี่ยจะไปรู้อะไร นี่เขาบอกกันนะว่าแต่ละอย่างที่ฉันซื้อมาเนี่ยเอาไปขายต่อเนี่ยได้กำไรทั้งนั้นเลยนะแปะ อย่างแปะไม่รู้เรื่องหรอกเรื่องแบบเนี้ย
เฮ้ย รู้หรือไม่รู้นะอาเกม ไอ้ของที่ลือซื้อมาเนี่ย เวลาซื้อมาเนี่ยมันก็เป็นราคาเต็มแต่เวลาเอาไปขายนะมันก็ขายได้เป็นราคา second hand อ่ะรู้จักไหมได้เงินนิดเดียว
อืม
แล้วที่อ้ว พูดกับลือแบบเนี้ยอ้วเตือนลือไม่อยากให้ลือใช้เงินฟุ่มเฟือย แล้วอีกหน่อยนะถ้า ลืออยากได้ตังค์ใช้ในความจำเป็นอ่ะ ลือจะทำยังไงลือควรจะใช้เงินประหยัดประหยัดนะอาเกม
โอ้ยเบื่อแปะเลิกบ่นได้ละแปะฉันรำคาญเนี่ยแปะไม่รู้เรื่องหรอกแปะแก่แล้ว ไม่เอาอะไม่กินแล้วกาแฟกาแฟ ฉันว่าจะมาจิบกาแฟสบายๆสักหน่อย เจอแปะเนี่ยไม่เอาแล้วเสียอารมณ์หมดเลยไปดีกว่า
โอ้ย อาเกมเนาะอาเกม ถึงใช้เงินฟุ่มเฟือยแบบนี้นะ อานาคกลือนะ ชีช่ำกะหล่ำปี ซี่เลียวว่าแน่ๆเลยฮ่าอาตง
เอ้ย นี่อาแปะ เราก็ได้แค่เตือนมันนั่นแหละ
อืม
เดี๋ยวอีกหน่อยนะ มันมีความจำเป็นขึ้นมาเนี่ยเดี๋ยวมันก็รู้เอง ช่างมันเถอะแปะ
เดี๋ยวฉันไปชงกาแฟให้ลือกินอีกดีกว่า
พอแล้วแปะแก้วนี้ไม่หมดเลย
อ่ะเหรอแหม
นี่แปะเอากาแฟแก้วหนึ่ง
อะไรนะเอาอะไรนะอาเกม
เอากาแฟแก้วหนึ่งแปะ
โอ้ยหูไม่ค่อยดี อ้าว แล้วแม่หนูคงนี่อะไรเนี่ยที่มากกับลือเนี่ยลือจะเอาอะไรล่ะฮะ
นี่ หนูจะกินอะไรครับ หนูจะกินอะไรเนี่ยสั่งกับแปะได้เลยนะแต่พี่จ่ายไม่อั้น
<laughs> อืม เอาอะไรดีนะ
อะไรอ่ะ
คิดสิคิดสิ งั้นเอา เอสเปรสโซ่
อ่า
คาปูชิโน่
ฮะ
โรโบสตา
อ๋อ
อะไรดีนะอ่ะชาเขียวชาเย็นน้ำแดงโซดา
อิหนูเอ้ยลือใจเย็นเย็นถ้าลือสั่งขนาดนี้นะว่าชงสองชั่วโมงลือก็มาอะไรกินนะ
งั้น อืม
เอาอะไรดี
เอาน้ำเปล่าก็แล้วกันจ้ะ
อ้าว ถ้าลือสั่งอย่างนี้นะลือกวงอ้อยลือนะลือออกจากรังอ้วไปเลยนะ เอาอะไร
งั้น
บอกว่ามา
เอาเหมือนกับพี่เกมาจ้า
เออแค่นั่งแหละนะโอเคนั่ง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 เดี๋ยวลืออ้วจัดการให้
นั่งก่อนนะจ๊ะ
ขอบคุณค่ะ
อ่าเกมมาเหมือนกันเหรอ อ่า
อ่ะว่าไงอาต้ง
แปะ เอาเหมือนเดิมแก้วหนึ่ง
ฮะ อ่าได้ได้เหมือนเดิมสุกเดิมนะ
อ่า อ่าสูตรเดิมสูตรเดิมสูตรเดิม
อ่าได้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 อ่ะนั่งละกอง
นี่เกม ร้อยวันพันปีเนี่ยฉันไม่เคยเห็นแกมีแฟนเลยนะ วันนี้จะเปิดตัวเลยใช่ไหม หืม
เฮ้ย ดีแล้วอาเกมลือมีแฟนเนี่ยก็ดีนะ จะได้ช่วยกันเก็บเงินเก็บทองช่วยกันทำมาหากินไง ดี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 โอ้ยิงดีด้วย
นี่ วงแฟนที่ไหนกันล่ะพี่ ที่ฉันแค่จ้างมา entertain ฉันเฉยๆ แล้วเนี่ยมีแต่สาวๆสวยๆทั้งนั้นเลยนะพี่ และอีกอย่างนึงนะน้องคนเนี้ย ค่าตัวเกือบหมื่นเลยนะ
ไอ้เกมนี่แกจ้างมาเหรอ ฉันเคยเตือนเคยบอกแกกี่ครั้งแล้วไอ้เกมฮะ แกมันใช้เงินแบบไปซื้อของแพงไม่มีประโยชน์นะเอาเงินไปใช้ซื้อของ ก็ไม่มีความจำเป็นทั้งนั้น นี่ แกอายุมากขึ้นทุกวันแล้วนะวันใดวันหนึ่งเนี่ยแกไม่สบายแม่แกป่วยขึ้นมาแกทำยังไงฮะ
นี่อาเกม ทำไมลือไม่เอาเงินที่ถูกหวยอะไปลงทุนทำอะไรก็ได้ที่เงินมันงอกเงยอะ
อืม
มันจะได้ไม่ หมกไปหมกไปแบบนี้ไง
นี่แปะ เลิกว่าเลิกสอนฉันทีได้ปะ พี่ต้นก็เหมือนกัน นี่ นี่มันเงินของฉันฉันจะทำอะไรกับเงินฉันก็ได้ และอีกอย่างอ่ะฉันก็ไม่มีภาระอะไรด้วย พวกพี่อ่ะเอาเวลาที่สอนฉันเรื่องการหาเงินเนี่ยไปหาเงินให้มันได้เท่าฉันดีกว่าไหมฮะ นี่แปะ ค่ากาแฟ ถึงฉันไม่ได้กินเนี่ยแต่ฉันก็จ่ายนะ ไปค่ะน้องกวางเดี๋ยวพี่เนี่ยจะพาไปหาอะไรกินอร่อยอร่อยที่มันแพงกว่ากาแฟนะ ไป ไปดีกว่า
อาเกมเนาะอาเกม
เฮ้ย มันจะรอดไหมเนี่ย
ไม่น่าจะหรอกนะ
เออ แปะเอากาแฟมากินดีกว่าไหมแล้วก็เก็บตังค์มันด้วย
อ่ะได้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  เอาเนี่ย ของเขาเนี่ยลองชิมดูเขาเป็นสุกใหม่นะลองกินดูเผื่อจะถูกปักนาของฟรีวังนี้ว่าได้ตังค์นี้มาแล้ววังนี้ให้เลือกกินฟรี
<laughs> เออ ใจปั้มซะด้วยอาแปะ
อ้าวอาต้น วันนี้ทำไมลืมมาเร็วจังล่ะห้าต้น
<laughs> ก็ช่วยงานบ้านเสร็จเร็วไงเมียก็เลยให้มา
ลือนี่เป็นผู้ชายแมงจริงๆนะ
อืม อืม
ผู้ชายแบบลือเนี่ยทำงานเหมือนเครื่องจักรคึกคักคึกคักอย่างนี้นะ <laughs> ผู้หญิงชอบเอาไปทำสามีนะ
อื ม <laughs> เลิกแซวได้แล้วอาแปะแหม
อื ม อ่ะแล้วลือจะเอาอะไร
เอ้ย เดี๋ยวไอ้ช่วงนี้อาแปะเห็นไอ้เกมมาบ้างไหม
ไอ้เกมหรอ ก็ตั้งแต่วังนางนาว่าก็ไม่เคยเห็นมันมาที่นี่อีกเลยนะ
อืม
ที่เราว่าเก่าตักเตือนสองมังเนี่ย ว่าคิดว่ามันน่าจะกกพวกเราแล้วล่ะ
เออช่างมันเถอะเกไปแปะเหมือนเดิมแก้วนึง
เอาเอาอะไรอะไรหรือนั่งรอก่อน
ไอ้เกม ทำไม แกมอซออย่างนี้วะ ไอ้คราบความรวยคนมีตังค์น่ะมันไปไหน ฮะ
พี่ต้น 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 พี่ต้นช่วยฉันหน่อยได้ไหมอะ ตอนเนี้ย ฉันไม่เหลืออะไรแล้วอะพี่ แล้วนี่ ฉันก็ขายบ้านขายรถขายทุกอย่างเพื่อเอาเงินไปจ่ายค่าผ่าตัดแม่อะพี่ แถมตอนเนี้ย ฉันยังมีหนี้ที่ต้องจ่ายอีกอะพี่ นะพี่ พี่พอช่วยฉันหน่อยได้ไหมอะ นี่ก็จะครบกำหนดจ่ายหนี้เขาแล้วอะพี่พี่ช่วยฉันหน่อยนะ
เฮ้ยเกม ฉันช่วยแกไม่ได้หรอกนะ ตอนที่แกมีเงินน่ะทำไมแกไม่รู้จักเก็บ ฮะแทนที่จะไปทำอะไรให้มันมีเงินขึ้นมาอีก แล้วแกก็ไปใช้จ่ายซื้อของแบบไม่มีประโยชน์ แล้วไหนไปเลี้ยงเด็กอีก แล้วมาตอนเนี้ยจะให้คนอื่นเขาช่วย ใครจะช่วยแกไอ้เกม
พี่ต้นแต่ตอนเนี้ยฉันคิดได้แล้วไงพี่ นะพี่พี่ช่วยฉันหน่อยนะ พี่พอจะมีเงินให้ฉันยืมสักแสนหนึ่งก่อนไหมอะพี่
ไอ้เกม ฉันไม่กล้าช่วยแกหรอกนะ ขืนฉันช่วยแกไปเนี่ยแกก็ไปใช้จ่ายสุรุ่ยสุร่ายอะไรอีก ฉันไม่กล้าแกยืมหรอก ฉันเคยเตือนเคยบอกแกกี่ครั้งแกก็ไม่เคยจำ ไม่มีใครช่วยแกหรอก แกต้องช่วยตัวเอง
ได้ ถ้าฉันกลับมารวยอีกครั้งเมื่อไหร่อ่ะ พี่ก็อย่ามาอ้อนวอนขอเงินฉันละกัน แปะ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 ช่วยฉันหน่อยนะแปะนะแปะช่วยสักครั้งนะแปะ
โอ้ยอะไรไอ้เกม คงยังไงอะไรไม่รู้จักคิดจักจำ ทำอะไรมันก็ได้อย่างนั้นแหละ เอ็งรู้ไหมเงินเคยมีเป่งล่างๆอยู่ในมือเนี่ย ใช้เงินไม่เป่งเอาไปใช้สู่ลุยสู่ลายจงหมกตัว คงอย่างแกนะถ้าจะมายืมเงินช้างเนี่ยช่างไม่กล้าให้แกยืมเงินหรอก ไปไปเดี๋ยวฉันจะทำงานแล้วไป ฉันไม่ให้แกยืม
แปะแปะแปะฉันว่าแล้วนะแปะแปะช่วยหน่อยนะแปะนะแปะสักครั้งหนึ่งก็ได้แปะ นะแปะนะแปะ
ไปไปไปว่าจะทำงานแล้วหรือไป
แปะ แปะ แปะแปะแปะ
นู่นไป
แปะช่วยฉันหน่อยนะแปะ นะ
ยังยังไม่ไปอีกไป ยังไม่ไปอีก เดี๋ยวลูกค้าจะไม่เข้าร้านฉันออกไป
นี่แปะ เอากาแฟแก้วหนึ่งแปะ
ได้ได้ แล้ว แม่หนูคงนี้ล่ะพี่จะกินอะไรล่ะฮะ
หนูจะกินอะไรจ๊ะสั่งกับแปะได้เลยนะพี่จ่ายไม่อั้น
อืมกินอะไรดีนะ คิดสิคิดสิอืมงั้นเอาคาปูชิโน่เอสเปรสโซ่ อาราบิก้า มอคค่า ชาเขียวชาเย็น
เดี๋ยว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 อ่านหนู
ฮะ จ้างมา ไอ้เกม ฉันไม่รู้จะพูดจะบอกแกยังไงแล้วนะ แกเนี่ยอีกทีดีกว่า
ฮะ
<laughs> พี่แจ๊คพี่แจ๊ค
มาพี่ต้นพูด
โอ้
พี่แจ็คไม่ต้องทำ
โอเค
พอฟังพอฟังพอเหมือนกับเหมือนกับทำทำอะไรอยู่
โอ้
เออฟัง
อ่ะแต่พอพี่ต้นพูดจบ
หยุดมายุ่งเรื่องของฉันนะและเอาเวลาไปหาเงินให้มันเงินมีมีเงิน
ห้าสี่สามเลย
ให้มันมีเงิน
พี่ต้นใหม่แล้วพี่ต้นก็อันนี้เหมือนกันพูดไว้ก่อนก็ได้นะเดี๋ยวค่อย
เออ
นี่ ค่ากาแฟ ถึงฉันไม่ได้กินอ่ะแต่ฉันก็จ่าย นี่นะ
เฮ้ย เฮ้ย วางใหม่ดิ
คนมันบังอยู่แล้วไม่เป็นไร
อ๋อคนบังอยู่แล้วเหรอ
เดี๋ยวไปตบอีกที
โอเคตบอีกทีทีล้วงล้วงกระเป๋าล้วงกระเป๋าแล้วนี่เงิน
อ่ะ
ตบก่อนแล้วค่อยเดินไป
ได้ครับได้ครับ
ตบปุ๊บแล้วก็เดินมึงล้วงเอาเอาจากที่ล้วงนี่
อ่ะ
ต้นอ่ะเอาเอามือออกก่อน and action.